ใจเย็นเลย
เอาดิไหมปืน
199 เอ้ย เอาดิเพื่อน มันมี Zephys อยู่แล้ว ถ้าไม่ซื้อสกิน Zephys จะซื้อสกินเชี่ยอะไรอะ
อันนี้เป็นสกินถ้าขายตามราคาปกติก็ 510 นี่
เออ นั่นแหละ 199 เอง ซื้อดิ รออะไรเพื่อน
ใครแย่งนะ กูบอกเลย กูไปแย่งลาดบัฟฟ้ามันแน่
ก็นั่นเลย
เออ กูจะเอาบัฟฟ้าของเองนี่แหละ
ไอ้นี่คนอื่นต้องเปิด คนอื่นต้องเปิดสิ
เราก็ต้องเปิดไหม
โอ้ ค้าง ค้าง ทำไรอยู่อะ เออ เอ้า เขาเริ่มไปแล้ว เราไม่เริ่มเสีย
เขาเดินกัน เอ้า กูจะถึงป่าศัตรูแล้วปืน โอ้ มันเล่นแล้วปืน มันไม่เล่น มันไม่เล่น แต่กูรับบัฟฟ้ามัน
เคนกำลังไป เคนกำลังไปเพื่อน
ขอบคุณ ขอบคุณเคน มาเลยเคน ช่วยกันจู้ มึงไม่รอดแน่วันนี้ รับบัฟฟ้ามาได้ ตายฟรี ฮะ
ช่วย
เค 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 หรือว่ากูได้บัฟฟ้ามึงเอาคิว
เออ
ปืน กูโดนรับบัฟฟ้าดิ
เพื่อน
ปืน กูว่ากูตายดิ
แต่เราโดนฆ่าว่ะ
กูว่ากูตายดิ
ตาย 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 เฮ้ย เฮ้ย ไปเล่นกับตายเพื่อน มันสวยดีรอเลย
กูไม่มีสกิล
ไม่สวยแดงนะ
ไม่มี
ไม่สวยเอือกเลย ว่าใครหัวหน้าของข้าน่ะ หัวหน้ากูอะ
ใครนี่
ช่างแม่งมัน มาช่วยเราก่อน
ได้ ได้ ได้
มา มา
เราสู้เลย
มันแตกไปมา มันแตกไปมาแล้ว
ไปเดี๋ยวปืน ไอ้ตัวนี้ใกล้ตายแล้ว เราเลี้ยว
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
กูจะตายแทน ใกล้ มันกดอัลติ มันกดอัลติ
ใกล้
ใครนี่รัด ใครนี่รัด
เดี๋ยว เดี๋ยว พี่ เดี๋ยวเราไม่ได้รู้สกินมันกัน
นายเห็นเป็นสกินธรรมดา
เหี้ย เราอุตส่าห์ตีมาตั้งนาน
ปืน
ปืน ระวังนะ มันแรงนะ ครับ ได้ครับ เดี๋ยวไปกันกลางให้ เดี๋ยวมันเอามาก่อนเลยนะ เอาดาร์กเลยนะ
ได้ ได้
มังกรวะ
มังกรดำ ต้องเรียกให้ถูก
มังกรดำ
แล้วมานาผมก็หมด อะไรขนาดนี้ แล้วก็มา อู้ พันติดทัน เกือบแล้ว เกือบแล้ว
ถ้าตอนมันลงมา
และปืนก็เอาตอนมัน
ธรรมดา
โอ้ เราเรียกมา ปืนเห็นไหมว่าเราไม่มีมานาสักหยดเลย
เห็นไหมว่าเรารอด
ลัด เราเรียกเราก็เลยลัดโบคานนะ
เชื่อเลย
ปืน ไอ้นี่มา ใส่นิด อุ้ยโดนฟัดว่ะ
จริง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใช้อติ
เอาดิเอาได้นะ
อืม
ใช่ใช่ได้แค่ตอนนี้เนี่ยแหละ เฮ้ยใช่หรือเปล่าเบน
ไม่เป็นไร คนนี้ได้อยู่
มาจิ้มแต่ตีไม่ร้อนนะ
ได้ได้ได้อ๋อคนเดียวก็
ถ้ามันแมวตีที่กู
เอาเฮ้ย
เออทำ
เฮ้ย รอดไม่ได้คิวหรอก
ก็ถ้ามันไม่ช่วยเราตายเลยนะจริงจริง
เก๊กว่ะเอาไหมมันอยู่ในป้อมทำอะไรของมันวะตีป้อมสิ โอ้โอ้โอ้ไม่น่าโบงมงนี้เลย ปืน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 ให้เตะ
ระวังอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปก่อนตีหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะยึดเกือบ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 ครับ
ซ้ายซ้ายมา ไม่ซานิสมันอยู่มันวิ่งมาพอดีเราโดดมาก่อน เก๊กดูดได้ปะ
มันดุดมันดุดมันดุดระวังระวัง
อืมเราเรียกมึงเก่งนะเออ โอ้โหกู
เฮ้ยเกือบตายอุ้ยอุ้ยเราโดนระบบจิ้วฟิวเข้าในโจมตีปกติตอนเนี้ยโอ้เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
กูโดนลัด อะไรปืน
แล้ววะเขาออกกันแล้วว่าเวลเนี่ยเพิ่งโดนนั่นแหละ
ปืนช่วยกูหน่อยได้
ไอ้ดาบเขาเวลนั่นแหละไอ้ไปไล่เป็น
กูจะตายมังกรดาร์กอยู่
จะไปช่วยล้างก่อนจะไปช่วย ไม่ตายหรอกมันอ่ะ
ได้ไปแล้ว
ยังไงโอ้ยโอ้ยโดนเรียกตาย
โอ้ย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 
ช่วยแมน
โอ้ยกูโดนลัด
ว่ามันเลยอ่ะ
โอ้โห มันใครมันลัดไว้
โอ้
ภารกิจอันทรงเกียรติ
ฮะเออเฮีย แตกนั่นแหละแตกจริงนั่นแหละขออยู่หน้ากันอยู่หน้ากันเออมาเลยครับ
เออ ภารกิจอันทรงเกียรติเกือบแล้ว เกือบไม่รอดนะเกือบ
เดี๋ยวละ โอ้ยคาอยู่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครมีว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ค้าง
อุ้ยการจุดสาม
ใครวะ
เอาสัตว์ ใช่ใช่ไหม
ไม่รู้จักใครวะ